สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงหรือ หนึ่งทุ่มตรงนะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราก็จะเปิดบ้าน ลีโอสเตเดียมเนี่ยครับเจอกับขอนแก่นนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูแมตช์ขอนแก่นหรือวิจารณ์บอลขอนแก่นขอมาวิจารณ์เรื่องที่เราแพ้เมืองทองก่อนครับสิ่งที่แพ้เมืองทองแรกเลยก็คือแท็กติกครับหนึ่งเลยแท็กติกใช้ไม่ได้ครับ โค้ชและทีมงานต้องแก้ไขตรงนี้อย่าทิฐิครับการจัดผู้เล่นและก็ใช้แท็กติกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับในสองนัดที่เราเสมอราชบุรีที่มีสิบตัวแล้วก็เหมือนกับนัดที่เราแพ้ประจวบท้ายเกม โดนยิงท้ายเกมเหมือนกันเลยครับ นั้นกลายเป็นว่าสามเกมที่เราแพ้สองเกมเสมอหนึ่งเกมทั้งทั้งที่ในสองเกมนั้นมีผู้เล่นฝั่งตรงข้ามแค่สิบคนแล้วเรายังแพ้แล้วก็ชนะไม่ได้อีกหนึ่งแมตช์นั้น นั่นหมายถึงว่าแท็กติกใช้ไม่ได้ครับสองก็คือ เกมรุกสมาธิของกองหน้าเรา ไม่ดี จึงไม่สามารถทำประตูได้สังเกตได้เลยครับหนึ่ง ก็คือหนึ่ง ถ้าไม่ยิงข้ามคานก็ยิงออกข้าง ถ้าไม่ยิงตรงตัวก็ยิงเลยไปเลยหมด นั่นเกิดจากสมาธิในการเข้าทำประตูที่ใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้วิธีแก้สมาธิที่จะเข้าทำประตูผมบอกไว้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้สอนนะมันเกิดจากตัวผมเองเพราะว่าตอนเด็กเนี่ย ผมโชคดีที่ว่าถึงจะเรียนโรงเรียนสตรีวิทยาสองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมเนี่ย ได้ได้อดีตนักเตะทีมชาติพี่ พี่ ชื่อจำผมจำชื่อไม่ได้ครับเป็นนักเตะราชประชาเนี่ยเขาเคยสอนในตอนที่เป็นกองหน้าเนี่ยเขาสอนไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า กองหน้าระดับโลกเนี่ยเวลาเขายิงประตูเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เขามีเลยไม่ว่าเขาจะเลี้ยงบอลไปด้านหน้า บอลวิ่งไปด้านหน้าหรือว่าเลี้ยงบอลตัดเข้าหาไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเลี้ยงบอลตัดออกข้าง สิ่งหนึ่งที่เขามีก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าเสาประตูประตูเสาประตูที่หนึ่งเสาประตูที่สองอยู่ที่ไหนทิศทางของประตูที่เขาจะยิงอยู่ที่ไหน เขากะไว้หมด นักเตะของเรานักเตะไทยส่วนใหญ่ก็กะไว้หมดเหมือนกันหมดนะครับทุกระดับชั้นทุกคนก็กะไว้หมด แต่สิ่งหนึ่งที่มีไม่เหมือนกันก็คือ นักเตะไทยหรือนักเตะที่เป็นกองหน้า ระดับคือยกระดับตัวเองไม่ได้คืออะไรนะครับ ก่อนที่เท้าจะกระทบบอลเนี่ยชอบเงยหน้าขึ้นมา รู้ไหมเพราะอะไร เขาอยากเห็นลูกที่เขายิงว่าเข้าไม่เข้า คุณรู้ไหมครับตอนที่คุณเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยไอ้เสี้ยววินาทีที่บอลไหลไปข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้เท้าหลักที่คุณวางไปก่อนที่จะยิงอ่ะบอลมันก็เคลื่อนที่ไป แล้วคุณก็จะเอาเท้าแทนที่จะสัมผัสที่กลางลูกก็เป็นใต้ใต้ลูกครับเพราะบอลมันเคลื่อนไปอีกนิดนึง บอลเคลื่อนไปแค่เซนสองเซนระยะที่ยิงต่ำกว่าตรงกลางลูกหนึ่งเซนสองเซนนั่นทำให้ฟุตบอลเหิน ส่วนเมื่อเลี้ยงตัดออกจากด้านข้างไม่ว่าซ้ายหรือขวาคุณหน้าเงยหน้ามองว่าลูกจะยิงเข้าไม่เข้าก่อนที่เท้าคุณจะสัมผัสฟุตบอลนั้นแค่เซนสองเซนก็ทำให้ลูกออกซ้ายออกขวาครับ ไปดูเทปเลยครับนักเตะระดับโลกจะพยายามไม่เงยหน้าดูบอลเขารู้อยู่แล้วว่าจะยิงทิศทางไปทางไหน ให้โค้ชและทีมงานไปดูเลยครับแล้วก็สอนกองหน้าเลยครับคุณรู้อยู่แล้วว่าจะยิงไปทางไหนให้เท้าสัมผัสบอลและตาอยู่ที่ฟุตบอลอย่างเดียว ตาอยู่ที่ฟุตบอล แล้วก็อัดลงไป ในตำแหน่งที่จะเป็นกลางลูกใต้ลูกหรืออะไรนั่นคือถูกต้องที่สุด เพราะวินาทีที่เท้าสัมผัสบอลไปแล้วเนี่ยตายังมองอยู่ที่ฟุตบอลเนี่ย สรีระร่างกายจะไม่ได้ ถูกคาดเคลื่อน นี่คือสิ่งที่ถูกต้องในการเข้าทำประตูครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีใครสอนพวกกองหน้าหรือว่าคนที่คิดการจะยิง สโมสรไปแก้ไขเรื่องยิงประตูอย่างนี้เลยนะครับ เพราะตอนผมเล่นเนี่ยผมไม่ ในสิบครั้งเนี่ยผมไม่ค่อยพลาดอะและยิงลูกโทษเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นั้นการเข้าทำไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางหรือว่าแบ็ค ให้ไปเน้นเรื่องที่ผมบอกเลยครับ สรีระร่างกายและการวางเท้าแล้ว ตาจะต้องมองอยู่ที่บอล ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นลูกยิงเข้าไม่เข้าคุณกลับมาดูเทปได้ครับ ไม่งั้นลูกก็เผินหมดข้ามคานออกข้าง ดูแล้วผมเสียอารมณ์ผมเคยจะพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วแล้วข้อที่สาม วินัยเกมรับ ใช้ไม่ได้ครับ ถูกยิงในนาทีสุดท้ายเนี่ยหรือช่วงนาทีสุดท้ายของทดเวลาบาดเจ็บทั้งสองนัดไม่ว่านัดประจวบกับนัดเมืองทองเนี่ยสาเหตุเดียวคุณไปดูนะครับตอนนี้คุณบุกขึ้นไป เติมกองกลางตัวรุกเข้าไป เอาจังหวะใกล้เคียงที่สุดเลยจังหวะที่โดนเมืองทองเนี่ยตัวที่มงอ่ะโล่งๆแล้วอยู่ในกรอบเขตโทษ ใช่มันเป็นพื้นที่ของเกมรับเป็นพื้นที่ของกองหลังเป็นพื้นที่ของกลางตัวรับ ซึ่ง นาทีนั้นเนี่ยคุณมานั่งเกี่ยงกันทำไมว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของกลางตัวรุกทั้งทั้งที่กลางตัวรุกก็อยู่ตรงนั้นอยู่อีกตัวหนึ่งแต่แทนที่จะวิ่งมาประกบตัวที่ว่างอยู่กลับไม่วิ่งมาประกบ และตัวที่ประกบแทนที่ไม่ให้เขาโยนโดยการบีบเข้ามาเนี่ยกลับไม่บีบเข้ามา ไปยืนให้เขาเตะ เข้ามาไอ้อย่างเงี้ยไม่ถูก ไปแก้ไขหนึ่งไม่ให้เขาโยนสองไม่ให้เขาเปิดสามปิดตัวประกบในพื้นที่ของกรอบเขตโทษเราจำไว้เลยครับห้ามมีนักเตะของฝั่งตรงข้าม มีพื้นที่ว่างในการเล่นต้องมีตัวประกบทุกตัวประกบฉะนั้นสิ่งที่ทำเป็นที่สุดก็คือกลางตัวลุก เมื่อเห็นแล้วควรวิ่งลงมาช่วยครับ ไม่ใช่ไปยืนดูบอลแล้วรอที่จะโต้ อันนี้ผมไม่เห็นด้วย แต่ไม่ได้ตำหนินะครับขอให้ไปแก้ไข ควรแก้ไขอย่างยิ่งเลยครับวินัยในเกมรับ แล้วก็ สมาธิในการยิงประตูในการเข้าทำ ทุกตำแหน่งเลยครับตั้งแต่กองหลังยันประตูแล้วก็ยันกองหน้าพอถึงจุดหนึ่งมันจะต้องยิงประตูกัน ให้เขาฝึกสมาธิตรงนี้ให้ได้ ให้เขาฝึกการวางเท้าฝึกมองที่บอลอย่างเดียวแล้วก็เตะไปในทิศทางที่เราต้องการ คุณฝึกกันมาอยู่แล้วเหลือแต่แค่ตาคุณต้องอยู่ที่บอล ก่อนที่บอลจะเข้าประตูคุณไม่ต้องไปสนใจครับตาอยู่ที่บอลเพราะคุณเล็งไปแล้วว่าจะยิงเสาไหนยิงมุมไหน ขอให้ตาอยู่บอลแล้วเมื่อบอลมันเคลื่อนที่ไปหรืออะไรเนี่ยมันจะไม่มีการผิดพลาดครับ นะ ส่วนเรื่องแท็กติก ขอเลยนะครับเมื่อเจอกับทีมรับที่เขาตั้งรับเนี่ยอย่าเล่นแท็กติกที่มันซ้ำๆจะออกบอลปีกและคอสเข้ากลางไม่มีประโยชน์ครับ หรือว่าจะวิ่งเลี้ยงลายแต่ว่าเขารับลึก ก็ต้องทำชิ่งเร็วครับแต่ว่าวันนั้นไม่ทำชิ่งเร็วทั้งมัดประจวบและนัดเมืองทองไม่ทำชิ่งเร็วเลย ไม่จ่ายบอลตามช่องไม่ทำชิ่งเร็วลูกยิงไกลน้อยมาก เหมือนกับกลัวจะชนะ นั่นแค่ผมรู้สึก ถามว่าแล้วจะทำไง คุณมีนักเตะที่มีความเร็วสูงมีความคล่องตัวสูงและครองบอลได้ยอดเยี่ยมตั้งหลายตัวทำไมคุณไม่ให้เขาเลี้ยงจี้เข้าไปหากองหลัง การเลี้ยงจี้เข้าหากองหลังเนี่ยแหละครับจะทำลายโซนของการรับลึก มันเปิดพื้นที่ได้ครับวิ่งกันพร้อมกันสามตัวคนหนึ่งเลี้ยงบอลเข้าไปอีกสองตัววิ่งออกข้างเนี่ยคุณว่าโซนเขาจะแตกไหม นี่คือเหตุที่ทำให้มีการที่เขาเรียกว่าแก้ pressing เรารู้อยู่แล้วแต่แมตช์ที่ชนะไอ้ที่เราไปเจอไอ้หนองบัวพิชยะเราแก้ pressing โดยการเลี้ยงจี้เขาหาแต่แมตช์นี้กลับเราไม่ทำเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ งั้นขอเลยครับ แก้เรื่องการยิงประตูแก้เรื่องเกมรับสมาธิต้องมีตลอดแล้วก็แก้เรื่องแท็กติกแท็กติกอะมีอะไรใส่เข้าไปเถอะครับ ผมบอกอยู่แล้วว่า ต่อให้เป็นทีมระดับโลกเลยครับถ้าเราเล่นเร็วกว่าเขาแข็งแกร่งกว่าเขาเราก็ชนะเขาได้ แล้วเราก็บอกว่าเราจะพัฒนาไปสู่ระดับเอเชียแต่คุณยังเล่นอยู่ก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กก๊อกแก๊กแล้วคุณจะข้ามระดับข้ามระดับไทยลีกคุณยังข้ามไม่ได้เลยแล้วคุณจะไประดับเอเชียเพื่ออะไรเป้าหมายเราก็วางไว้แล้วว่าเราจะไประดับเอเชียแล้วมานั่งกลัวอะไรกับบอลที่จะแพ้จะชนะหรือจะปล่อยแท็กติกอะไรไป คุณจะเก็บไว้ทำไมครับไม่มีประโยชน์ สอนเข้าไปสิครับเงินเดือนเขาจ่ายเขาไปแล้ว สอนนักเตะให้เต็มที่ นั้นทีมโค้ชและก็ทีมงานจะต้องมีสติเข้ามาด้วยในการแก้เกม มา สิงห์เชียงรายไฟติ้ง จริงๆก็เปลี่ยนเป็นลีโอแล้วครับแต่แมตช์แรกเนี่ยผมทำท่านี้ L O ลีโอ ผลปรากฏว่าแพ้ครั้งนี้ผมก็คิดว่าจะเอา L E O ก็ลีโอเหมือนกันแต่ผมขอเปลี่ยนละผมจะเอา สิงห์เชียงรายไฟติ้งเพราะว่า วันที่แย่ๆผมรู้สึกว่าลีโอกินแล้วเมาหัว มาดูขอนแก่นครับขอนแก่นนี่เล่นระบบ สาม ห้า สอง แข่ง แปด นัดชนะ สอง นัดแพ้ ห้า นัดเสมอแค่นัดเดียวในนัดที่แพ้แพ้ บี จี แพ้ชลบุรีซึ่งสองทีมนี่เป็นทีมใหญ่ที่ใครก็คิดว่าเราไม่สามารถไปชนะได้แต่เขาชนะได้ ขณะเดียวกันเราแพ้สองนัดแพ้ให้กับประจวบ กับเมืองทอง แบบในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วแบบเจ็บใจ คือแมตช์กับราชบุรีเนี่ยนะเสมอ ได้แต้มหนึ่งเสียดายเสียดายมากเสียดายเสียใจ แมตช์กับประจวบเนี่ยเสียใจมาก แอบกลับมาร้องไห้ที่บ้าน แต่แมตช์กับเมืองทองเนี่ยโคตรเสียใจเลยไม่รู้ไม่รู้มีอะไรจะพูด อารมณ์มันก็เลยออกมาตอนจบเกมว่าแท็กติกเราเนี่ยและก็หน้าเฟซผมก็คือแท็กติกมัน ใช้ไม่ได้ มาอยู่หน้าเฟซผมใช้คำว่ากระจอก ถามว่า เจอกับขอนแก่นเราชนะขอนแก่นได้ไหมครับนาทีนี้ผมไม่กล้าพูดหรอกว่าจะชนะขอนแก่นได้ถ้าเราเล่นแท็กติกโง่ๆกันอย่างนั้นอยู่ถ้านักเตะยังขาดสมาธิทั้งเกมการยิงประตูถ้านักเตะยังขาดสมาธิในเกมรับแล้วไม่ช่วยเหลือกันในเกมรับ ไม่ต้องพูดเรื่องชนะครับ ขอแค่ไม่แพ้ก็ดีแล้วในบ้าน แค่เสมอเนี่ยคนดูในบ้านก็เสียใจเพราะตอนนี้ความคาดหวังของ แฟนบอลที่เข้าไปชม อยากเห็นชัยชนะมากกว่าเขารู้ว่าบอลมีแพ้ชนะแต่เขาอยากไปดูบอลชนะมากกว่าบอลมานั่งแพ้ ทีมงานและสโมสรคิดดูนะครับ มันไม่ใช่แค่คุณนะที่เป็นโค้ชและเสียชื่อ มันไม่ใช่แค่คุณนะครับ ที่ทำให้ทีมแพ้และแฟนบอลเสียชื่อ แต่ตอนนี้มันเสียชื่อไปถึงจังหวัด คุณจะเอาทิฐิเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแลกกับการเสียชื่อของจังหวัดเสียชื่อสโมสรเสียชื่อแฟนบอล มันไร้สาระครับ ก้าวข้ามเรื่องทิฐิไปดีกว่า แล้วหันมาพัฒนาฟุตบอลอย่างจริงจัง ก้าวข้ามอะไรก้าวข้ามไปครับ อยากทำอะไรก็ทำ แต่ต้องทำแล้วให้เกิดประโยชน์ต่อชื่อเสียงของจังหวัด อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาล้อเล่นนะครับเพราะว่าจิตใจของแฟนบอลเนี่ยมันโดนผลกระทบแล้วมันมีผล มีผลต่อสปอนเซอร์มีผลต่อไอ้นู่นมีผลเดี๋ยวนี้คุณก็ร้องแรกแหกเชิญว่าไม่มีแฟนบอลสนับสนุนไม่มีซื้อเสื้อไม่มีเข้าดูไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีสปอนเซอร์เข้า ก็คุณเล่นแบบที่บอลน่าชนะแล้วไม่ชนะ คุณจะโทษใครล่ะครับ โทษก็ต้องโทษที่คุณ วางแท็กติกสอนนักเตะวิธีฝึกฝนนักเตะ ความมั่นใจของนักเตะจะมาได้เต็มเปี่ยมก็ต่อเมื่อการฝึกซ้อมที่ดีเท่านั้นการฝึกซ้อมที่ดีก็คือการฝึกซ้อมให้เสมือนจริงครับ งั้นในทุกเกมเนี่ยถ้าคุณฝึกซ้อมแท็กติกมาดีวางแท็กติกดีทุกอย่างเล่นเข้าเป็นระบบ ไม่มีนัดไหนหรอกครับในไทยลีกที่เราจะแพ้ ด้วยศักยภาพของนักเตะเราไม่เว้นว่ากองหน้ากองกลางอะไรถึงแม้ ที่จะไม่ได้เหนือกว่าทีมคู่แข่งแต่เราก็ไม่ได้เป็นรองแต่เมื่อกลับมาดูด้วยระบบที่เราจะเล่นและแบบที่เราเคยชนะคุณรู้ไหม ตอนที่เราเล่นกับ บี จี สปีดบอลเท้าสู่เท้าเราอะโคตรเร็ว ตอนที่เราเล่นกับชลบุรี สปีดบอลเท้าสู่เท้าตอนที่เราทำชิ่งเข้ายิงโคตรเร็ว ทั้งที่ทั้งเกมเนี่ยชลบุรีเหนือกว่าแต่จังหวะที่เราเข้าทำเราโคตรเร็วกว่า นั่นแหละครับ ที่ผมบอก เร็วกว่าแข็งแกร่งกว่าก็ชนะ นั้น อย่าไปกลัวหรืออย่าไปกังวล คุณเล่น ตอนที่ ยังทำประตูไม่ได้ผมก็แค่บอกว่าสิบนาที แรกของครึ่งกับท้ายเกมแค่สิบนาทีบุกตอนนั้นและให้ได้ประตูก่อน ส่วนการขวางบอลไปมาขวางบอลไปมาแล้วหาจังหวะนั้นดีไหมดีครับเซฟแรงไหมเซฟแรงครับ แต่ตอนเข้าทำควรจะต้องเร็วและทำชิ่งเร็วกว่านี้เลี้ยงลายให้ดีกว่านี้จ่ายตามช่องให้ดีกว่านี้เลี้ยงจี้เข้าไปหาถ้าเขารับลึกเลี้ยงจี้เข้าหา ถ้าเขาลอยสูงแล้วรับอยู่กลางสนามนั่นก็คือแทงบอลเข้าที่ว่างแล้วให้บินหรือว่ากองหน้าที่เรามีทั้งศิวกรและเอกนิษฐ์ใช้ เกมเนี้ย ส่งไปเลยครับกลางลูกสองตัวทั้งเอกนิษฐ์และศิวกร อย่าใช้แท็กติกหรือว่าพอคนนั้นแนะนำคนนี้แนะนำแล้วเราไม่ใช้นักเตะที่เรามีให้เกิดประโยชน์นั่นไม่มีผลเลยครับถ้าเอาทิฏฐิตัวเองมาใช้เสียเวลาเปล่าเสียชื่อเสียงเสียความรู้สึกเสียใจกัน โดยเฉพาะเสียชื่อเสียงจังหวัดเนี่ยผมไม่ happy ด้วย สิงห์เชียงราย fighting เพื่อนๆไปดูที่สนามได้ไปดูนะครับ แมตช์เนี้ยผมยังมั่นใจเลยนะครับ ว่า เราน่าจะมีแต้มกับขอนแก่น เพราะขอนแก่นเนี่ย เล่นมาแปดนัดยิงได้แค่หกลูก เล่นมาแปดนัดนะครับยิงได้หกลูกเสียไปสิบแปดลูกแล้วมีกองหน้าอยู่ตัวเดียวที่จะเป็นตัวจบสกอร์และยิงไปห้าลูกจากสี่นัดหลัง ก็คืออิฟซันเมโลจับตัวนี้ได้ก็ทุกอย่างก็จบ แล้วถ้ายังไม่ชนะขอนแก่นนี่ ผมก็ไม่รู้จะพูดไง แล้วถ้าแพ้ขอนแก่นนี่ผมบอกเลยครับผมจะโกนหัวให้เพื่อนดูเลยถ้าแพ้เขาอะนะ สิงห์เชียงราย fighting ทีมงานโค้ชครับเลิกทิฐิ เลิกแท็กติกโง่ๆครับ bye เจอกันที่สนามครับ